กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ เก้าสิบห้า ประจำเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารจะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ปีสองห้าหนึ่งห้าค่ะพี่ๆสองร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อเสียนวัดเกาะจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หลวงพ่อเสียนวัดเกาะจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ปีสองห้าสี่ห้านะคะ หลวงพ่อเสียนวัดเกาะรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ มาคู่กันสององค์นะคะ สวยทั้งสององค์เลยนะคะ รายการที่ห้ากับรายการที่หก สมเด็จเก่าค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ เนื้อเงินลงยาค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นเทวดาเดินดินค่ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะ รายการที่แปด สองร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นหลวงปู่มั่นนะคะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ด้านหลังเป็นเครื่องบริขารนะคะสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ด้านหลังมีตราประทับวัดช่องแคนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆสองร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ๆ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระผงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พระผงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นสมเด็จเก่านะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระผงพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ